สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driven Reviews World วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดพลังแห่งอเมริกันสไตล์ตัวจริงแห่งความแกร่ง และเทคโนโลยีสุดล้ำนั่นก็คือ 2026 Ram Pickup 4WD สีเทา Grey Color รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวดุดัน และเต็มไปด้วยพลังเราจะพาไปดูทั้งภายนอกสมรรถนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในที่ต้องบอกเลยว่ามันหรูหราจนคุณต้องตกใจ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ 2026 Ram Pickup 4WD มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์ Ram แต่เพิ่มความล้ำสมัย ด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม และสัดส่วนที่ลงตัวสุดๆ สีเทาเมทัลลิกของรุ่นนี้ให้ความรู้สึกเท่และภูมิฐานมองมุมไหนก็เต็มไปด้วยพลัง และความมั่นใจด้านหน้ามีกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Ram ที่โดดเด่น สะดุดตาไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ทรงสปอร์ตให้ลุคที่ดุดัน และดูแพงในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าและบังโคลนถูกออกแบบ ให้รองรับการขับขี่แบบออฟโรดได้อย่างเต็มที่ด้านข้างมา พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 20 นิ้วยางออฟโรดหนาให้การยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะทางลูกรัง หรือทางลาดชัน เส้นสายตัวถังด้านข้าง ยังให้ความรู้สึกหนาแน่นแข็งแรง และมีพลังทุกมุมมองด้านท้ายก็ไม่แพ้กันครับไฟท้ายเลดแบบใหม่ และฝากระบะที่เปิดได้หลากหลายรูปแบบเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งงานหนักและการเดินทางท่องเที่ยว พูดถึงสมรรถนะกันบ้างครับ Ram Pickup 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบดีเซล 6 สูบ ให้พละกำลังมหาศาลกว่า 400 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 900 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่บอกได้เลยว่าแรงแบบไม่มีใครเทียบได้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ของรุ่นนี้สามารถปรับโหมดได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Off-road Snow หรือ Tow ก็สามารถเลือกได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดใหม่ ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และตอบสนองได้อย่างแม่นยำ การขับขี่บนถนนเรียบจะให้ความนุ่มนวลในขณะที่การลุยทางวิบากยังคงให้ความมั่นคง และแรงขับที่ต่อเนื่องระบบกันสะเทือนใหม่ ปรับปรุงจากรุ่นก่อนหน้าทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่แข็งแรงแต่ยังขับสบายสุดๆอีกด้วย และตอนนี้ครับมาถึงจุดที่หลายคนรอคอย ภายในของ 2026 Ram Pickup 4WD บอกได้คำเดียวว่า สุดยอดแห่งความหรูหราในรถกระบะ เปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบ ด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้คุณภาพสูงนุ่มสบาย และรองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมพวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมฮีเตอร์หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ 14 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Harman Kardon ที่ให้มิติเสียงรอบทิศทาง ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องฟังเพลงระดับหรู แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ปุ่มควบคุมทุกอย่างอยู่ในตำแหน่ง ที่ใช้งานง่ายเบาะนั่ง หลังยังสามารถปรับเอนได้และมีพื้นที่กว้างขวางจนคนตัวสูงก็นั่งได้อย่างสบายแสง Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน ได้อย่างลงตัวระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดกว้างให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและพรีเมียมสุดๆ Ram ไม่ได้แค่ให้ความสำคัญกับความแรงแต่ยังใส่ใจ ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของผู้ขับขี่ และผู้โดยสารทุกคนช่องชาร์จ USB ทั้งหน้า และหลังระบบชาร์จไร้สายที่วางแก้วปรับอุณหภูมิได้และที่เก็บของมากมายทำให้การใช้งานทุกวันเป็นเรื่องสะดวกอย่างไม่น่าเชื่อ ในส่วนของระบบความปลอดภัย Ram Pickup 2026 มา พร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้คุณขับขี่ได้มั่นใจทั้งในเมือง และทางออฟโรด ราคาของ 2026 Ram Pickup 4WD รุ่นนี้เริ่มต้นประมาณ 2.9 ล้านบาทไทย หรือราวๆ 80,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพ สมรรถนะ และความหรูหราที่ได้รับบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากสำหรับใครที่ต้องการรถกระบะที่ทั้งลุยได้แรงได้และดูดีได้ในเวลาเดียวกัน สรุปแล้ว Ram Pickup 2026 คือการผสมผสานระหว่างพลังความหรูหรา และเทคโนโลยีขั้นสูงในคันเดียวรถกระบะที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงานแต่เป็นยานยนต์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลหรือในเมือง พร้อมความสะดวกสบายแบบสุดขีด Ram Pickup 2026 คันนี้คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Driven Reviews World ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดหรูรถแรงและรถใหม่ จากทั่วโลกที่เราจะนำมาให้ชมกันทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ